รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณหมอคะ
ค่ะ
แอบถามนอกรอบนิดนึง
อืมเรื่องอะไรเอ่ยนะ
คุณหมอใช้ยาย้อมผมเบอร์อะไรคะดำขลับเลยเดี๋ยวนี้
ไม่เคยค่ะ
นี่แนนผมหงอกตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้าเลยอะคุณหมอ
จริงเหรอ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
แก่ก่อนวัย
คุยเรื่องนี้ได้ไหมคะวันนี้
ได้ค่ะ
อ่ะงั้นสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะรายการคุยกับหมออัจจิมานี่ขอปรึกษาปัญหาส่วนตัวนิดนึง เพราะแอบอิจฉาผมคุณหมอมาตลอดเวลา คุณหมอนี่แทบจะไม่มีผมหงอกสักเส้นเลยคุณผู้ชมีแนนจำได้เลยว่าช่วงเข้ามหาลัยอะ
ค่ะ ไม่ม อืม
แหวกผมมาคือผมหงอกแบบเต็ม
เครียดเลยนะเนี่ยก็เป็นปัญหาผมแก่ก่อนวัย
งั้นวันนี้มารอดูนะคะ หมอชวนคุยช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย เฮลิโอแคร์ผลิตภัณฑ์กันแดดรักโลกไม่ทำร้ายปะการังและสิ่งแวดล้อม คุณผู้ชมคะได้เวลาของหมอชวนคุยกันแล้วนะคะ ช่วงที่หนึ่งของเราสนับสนุนโดย Helio Care ผลิตภัณฑ์กันแดดรักโลกไม่ทำร้ายปะการังและสิ่งแวดล้อม
และเป็นครีมกันแดดที่มีงานวิจัยนี
รับรองด้ว่ยนะคะ คุณหมอตัวนี้ดี่มากๆ
ใช
ป้องกันรังสีได้ทุกแบบเลย
ใช่ค่ะคุณแนนมันช่วยในเรื่องของเป็น sand resistant water resistant
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เข้าตาแล้วก็ไม่แสบตา
นี่ไงล่ะ
อ่าลงน้ำแล้วก็ยังคุณสมบัติคงทนอืม
อืม ค่ะอ่า ก็อย่าลืมนะคะ หามาดูแลผิวกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ได้มาเวลามาดูแลผมกันบ้าง
อื
อย่างที่เราเกริ่นกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะคะ
ม
ว่าโอ้โหวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของผมแก่ก่อนวัย พอพูดถึงผมแก่แล้วก็นึกถึงผมขาวผมหงอกนะคุณหมอขา
อืม อือหืออือหือ
ต้องมาคุยกันว่าอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราผมหงอกก่อนวัยอันควรอย่างนั้นเป็นหนึ่งในนั้นคุณหมอ
คือจริงๆต้องบอกว่าไอ้สีของผมเนี่ยพอเมื่อเราอายุมากขึ้นถึงระดับหนึ่งเราก็จะเริ่มแบบสีผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว
ค่ะ
ซึ่งก็คือเป็นความเสื่อมของวัยนั่นเองนะคะก็คือเส้นผมเราก็จะมีการสูญเสียพวกเม็ดสี
อืม ค่ะ
แล้วก็สีผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะซึ่งเราก็จะเห็นในคนผู้สูงอายุทั้งหลายแต่ว่ามันจะมีในกลุ่มคนที่บางทีเนี่ยจะเกิดภาวะปัญหาผมแก่ก่อนวัยขาวก่อนวัยอันควรอย่างเช่นยี่สิบก็เป็นแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้เขาเรียกเป็น premature ก็คือการเปลี่ยนของสีผมเนี่ยเกิดขึ้นเร็ว
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงเขาพบว่าไอ้ภาวะ premature graying หรือผมหงอกก่อนวัยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกพวกฝรั่งเนี่ย
ค่ะ
เกิดตั้งแต่คนอายุยี่สิบแล้วถ้าเป็นคนเอเชียเนี่ยอาจจะเกิดในอายุที่มากขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเรายังมีเม็ดสีค่อนข้างเยอะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพวกผิวดำทั้งหลายพวกนี้
ค่ะ
ถ้าเราพูดว่าผมแก่ก่อนวัยส่วนใหญ่ก็จะอายุสามสิบไปละสาเหตุที่จะทำให้เกิดผมขาวก่อนวัยจริงๆมันมีหลายประการมากๆแต่อันนึงที่เราเลี่ยงไม่ได้ก็คือภาวะเจเนติกคือภาวะพันธุกรรม
ค่ะ อืม
เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆในการกำหนดว่าคุณจะมีผมขาวหรือไม่
ค่ะ
ส่วนของตระกูลหมอเนี่ยก็ไม่ไม่ขาวแต่พ่อหมอมาขาวตอนเขาทำปริญญาเอก
อืม อ๋อ
เพราะว่าอะไรมันไปสัมพันธ์กับภาวะเครียดหรือภาวะสารอนุมูลอิสระ
เครียด ชัดเลย
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไอ้ภาวะความเครียดหรือภาวะ oxidative stress ที่ทำให้มีการทำลายเม็ดสีเนี่ยการทำลายเม็ดสีไม่ได้เกิดขึ้นในภาวะนี้ภาวะเดียวมันสามารถจะเกิดขึ้นในภาวะของคนที่มีความผิดปกติของภูมิต้านทานอื่นๆยกตัวอย่างเช่นในคนที่เป็นด่างขาว
ค่ะ
ในบางทีเนี่ยก็จะมีสีผมบางตำแหน่งเนี่ยขาวไปด้วยเลย
ค่ะ
ก็คือมันเหมือนกับมีการสร้างตัวที่ไปทำลายเซลล์เม็ดสีของรากผมตัวเองนอกจากผมขาวที่มาจากภาวะด่างขาวแล้วเนี่ยมันก็มีอีกภาวะหนึ่งก็คือในกลุ่มของคนไข้ที่มีผมร่วงเป็นหย่อม
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆพอมาดูแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมร่วงเป็นหย่อมไม่ว่าจะเป็นด่างขาวหรือไม่ว่าจะเป็นภาวะไทรอยด์โรคไทรอยด์
ค่ะ
ในกลุ่มนี้เราถือว่าเป็นโรคภูมิเพี้ยน
ค่ะ
มันก็เลยทำให้มันมีการทำลายพวกเซลล์เม็ดสีที่รากขน
ค่ะ
ไทรอยด์ก็ทำให้ผมร่วงยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราอายุมากขึ้นหมดประจำเดือนระดับฮอร์โมนไทรอยด์ลดลงก็ร่วงคิ้วก็ร่วง
ค่ะ
คิ้วก็บางลงผมก็ร่วงมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืมอืม อ
งั้นไทรอืยด์นี่จริงๆแล้วเกี่ยวกับผมค่อนข้างมากเหมือนกันการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนของไทรอยด์
ม ค่ะ ค่ะ
สามารถสัมพันธ์กับการเกิดภาวะผมขาวก่อนวัยได้
ค่ะ
นั่นก็คือเมตาบอลิซึมของเซลล์มันทำงานไม่ดี
อืม
เกิดความผิดปกติขึ้นมาหรือว่าร่างกายตอบสนองต่อการผลิตพวกเม็ดสีน้อยลงแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาผมขาวก่อนวัยการขาดวิตามินบางอย่าง
ค่ะ อืม อืม
การขาดวิตามินบางอย่างโดยเฉพาะ บี หก บี สิบสอง ไบโอติน บีเก้า
ค่ะ
นี่ผมร่วง
อืม
วิตามิน ดี วิตามิน อี อีกตัวหนึ่ง copper นะ
ค่ะ
ทองแดงนะอ่าใช่กลุ่มพวกนี้มันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของการผลิตเม็ดสี
ทองแดง อื
ก็เลยทำให้ผมขาวก่อนวัย
ม ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความเครียด
ค่ะ
สเตรสส่งผลต่อการทำให้เกิดผมขาว
ค่ะ
อย่างที่หมอบอกคนที่เจ็บป่วยรุนแรง
อืม
นะก็สามารถที่จะขาวแบบข้ามวันได้เลยเขามีการศึกษาว่าในคนที่สูบบุหรี่จะมีโอกาสที่จะผมขาวมากกว่าในคนที่ไม่สูบบุหรี่สองเท่าครึ่ง
อื ม อืม เยอะมาก
การสูบบุหรี่สะสมสารพิษในร่างกายอาจจะกระตุ้นทำให้เกิดมีภาวะภูมิเพี้ยน autoimmune
ค่ะ
ทำให้มีการทำงานของเซลล์ที่ผิดปกติแล้วก็ทำให้เกิดขาวขึ้นมาได้อืม
อืมนี่แหละหลากหลายสาเหตุนะคะที่ทำให้ผมขาวก่อนวัยอันควร
ค่ะ
คนชอบพูดเหมือนกันว่าเนี่ยก็ไปโกกผมย้อมผมบ่อยๆตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมหงอกผมขาวเร็วไง อันนี้จริงเท็จยังไงคะคุณหมอคะ
อืม จริงๆแล้วการที่เราไปโกรกผมบ่อยๆหมอว่ามันไม่ได้มันไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้ให้ผมหงอก
แต่มันทำให้มีความเสี่ยงของมะเร็งสูงขึ้น
อ่า
มีการศึกษาในกลุ่มคนไข้เป็นแสนคนเลยตีพิมพ์ใน วารสารทางวิชาการที่เชื่อถือได้นะอันนี้ตีพิมพ์โดยนักวิจัยที่ทำจาก
ค่ะ
Harvard ข้อสรุปของการศึกษาใน study นี้คือเขาพบว่าในกลุ่มคนไข้ที่อายุเกิน สามสิบหก ปีที่เริ่มทำการย้อมผม
ค่ะ
ในกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาเก็บข้อมูลมาเขาบอกว่าความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งโดยรวมเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นแต่ว่ามันมีมะเร็งบางประเภท
ค่ะ อืม อืม
มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นบางคนแบบ <laughs> วิตกจริตตายแล้วฟังรายการหมอกลัว
อื ม ๆ ๆค่ะ
คือครั้งสองครั้งไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติว่าเราทำสม่ำเสมอีเป็นระยะเวลานานๆหลายๆปี
ไม่เป็นไร ท ค่ะ อืม
ในกลุ่มพวกนี้เขาพบว่ามันสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งผิวหนังการเกิดมะเร็งเต้านมการเกิดมะเร็งรังไข่แล้วก็การเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ เต้านม ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆแล้วก็ต้องเลือกดีๆช่างทำผม
ค่ะ
แล้วเขาต้องทั้งสูดดมเข้าไปเขาถึงต้องใส่ถุงมือเพราะว่าจริงๆแล้วพวกนี้มันก็รับพวกสารพวกนี้เข้าไปก็ส่งผลสามารถจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ก็ต้องระวัง
ค่ะ อื ม อา ถ้าอยากสวยแต่ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงกับการเป็นโรคร้าย
ค่ะ
ๆ แบบนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนักดี
ใช่
ๆ นะคะคุณหมอขา
ใช่ใช่ชั่งน้ำหนักกันให้ดีๆค่ะ
ใช่ เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันค่ะว่าใครก็ตามแต่ที่ผมแก่ก่อนวัยแล้วจะดูแลได้ยังไงนะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
จะทำยังไง ค่ะ ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่สองสนับสนุนโดย ออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง กลับมาคุยกันต่อกับเรื่องราวของผมแก่ก่อนวัยค่ะ และช่วงที่สองของหมอชวนคุยของเราสนับสนุนโดย ออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่า
ดูแลรูปร่าง
ง หุ่นดีแล้วก็ต้องให้ไม่ดูแก่ด้วยนะคะคุณหมอขา ถ้าเกิดมีผมหงอกผมขาวมันดูแก่ก่อนวัยจริงๆหลายๆคนก็ถึงต้องพยายามแบบว่าโกรกผมย้อมผมเพราะไม่มีใครอยากแก่คุณหมอ
อืม จริงจริงจริง
เมื่อกี้คุณหมอพูดเอาไว้ว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เราผมหงอกก่อนวัยจริงๆมันมีเยอะแยะแต่หนึ่งในนั้นที่แนนได้ยินมาคุณหมอบอกว่ามันเกิดจากการขาดวิตามินด้วย
ใช่ ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเสริมหรือทานวิตามินเข้าไปเนี่ย
อืม
มันจะช่วยทำให้
ช่วย
ช่วยใช่ไหมคะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราพูดกันตอนต้นรายการที่พูดกันถึงเรื่องสารอนุมูลอิสระ
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าสมมติถ้าเราต้องการที่จะรักษาผมขาวก่อนวัยจริงๆอ่ะต้องตรวจ
ค่ะ อื
ดูเลยว่าเรามีอะไร
ม มีสารอนุมูลอิสระในร่างกายสูงหรือเปล่าเหรอคะ
ใช่มีสารอนุมูลอิสระในร่างกายที่สูงผิดปกติหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าเรามีการขาดวิตามินบางตัวหรือเปล่า
อ๋อ
มันก็จะมีวิตามินหลายๆตัวที่เราควรเจาะอย่างเช่นทองแดง
ค่ะ ค่ะ
เหล็ก
ค่ะ
อ่ากลุ่มวิตามินบี
อ
อ่ากลุ่มซิงค์เป็นกลุ่มวิตามินที่ส่งผลต่อผมหงอกก่อนวัยได้ถ้าเกิดเราขาดการขาด
ืม ก่อนวัย
copper เนี่ยส่งผลต่อการสร้างพลังงานของร่างกายการ
ค่ะ
ผลิตพลังงานของเซลล์แล้วก็ส่งผลต่อการสร้างพวกเซลล์เม็ดเลือดหรือว่ากลุ่มพวกเนื้อเยื่อต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราขาดตัว copper ก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของการผลิตเม็ดสีได้และ copper เนี่ยเป็นสารสำคัญที่อยู่ในกระบวนการของการสร้างเม็ดสีของร่างกายมนุษย์
ค่ะ
งั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสมมุติว่า copper ตัวนี้มันหายไปหรือว่ามันมีระดับที่น้อยและใช้ไม่พอคุณก็อาจจะมีปัญหาที่ทำให้เกิดมีภาวะผมขาวก่อนวัยได้ แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ย เราก็อาจจะมีตัวอื่นที่มีปัญหาอีกก็คือเหล็ก
ค่ะ
เหล็กนี่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่แต่ผมขาวนะคุณแนนคุณภาพของผม
ค่ะ
ในคนที่ผมร่วงเนี่ยก็ต้องตรวจดูภาวะของเหล็กเหมือนกันจริงๆวิตามินพวกนี้มันเป็นวิตามินที่เราควรจะเจาะเวลาเราสงสัยว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับผมหรือไม่ไม่ใช่แต่ผมหงอกก่อนวัยอย่างเดียว
ค่ะ
เหล็กก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ส่งผลที่ทำให้คุณมีปัญหาผมหงอกก่อนวัยเพราะว่ามันเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆในเรื่องของการผลิต
อืม
เม็ดเลือดนะผลิตตัวที่ทำหน้าที่ในการนำออกซิเจนไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายรวมถึงหนังศีรษะด้วย
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็ยังมีในกลุ่มวิตามินทั้งหลายก็กลุ่ม
ค่ะ
B ทั้งหลายอย่าง บี ห้า เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการสร้างพลังงานของร่างกายแล้วก็ช่วยเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตเม็ดเลือดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัว บี ห้า ก็จึงส่งผลต่อปัญหา ผมหงอกก่อนวัยถ้าสมมุติว่าเรามี บี ห้า ไม่พอ เราอาจจะต้องไปเสริมการรับประทานกลุ่มอาหารที่เพิ่ม บี ห้า เข้าไป บี หก ก็เหมือนกันอย่างบางทีเวลาที่เราแบบ low energy มากๆไม่มีพลังงานในการที่จะไป
ค่ะ
metabolism หรือไป detox ร่างกายหรือว่าภูมิต้านทานไม่ดีเนี่ยอาจจะมีปัญหา บี หก ก็ได้
อืม
เวลาที่ร่างกายแบบ low มากๆ low back
ค่ะ
เราจะเพิ่ม บี หก เข้าไป
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นพวกผมเล็บเนี่ยอีกอันที่เราต้องนึกถึงคือ บี เจ็ด บี เจ็ด นี่คือหรือไบโอติน
อ๋อ
ไบโอตินก็ส่งผลต่อผมหงอกเหมือนกัน กับอีกอันหนึ่งที่เหมือนกับเวลาที่เราเราเช็คกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาผมร่วง บี เก้า
ค่ะ
บี เก้า หรือโฟเลตเพิ่มในเรื่องของเมตาบอลิซึมของร่างกายช่วยทำให้ร่างกายมันทำงานดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
กับอีกตัวหนึ่งคือ บี สิบสอง
นี่เกือบครบทุกอันเลยค่ะ B วิตามิน
ใช่
B นี่มาครบทุกเบอร์เลยนะคะคุณหมอ
B เนี่ยมันสำคัญคุณแนนวิตามิน
ค่ะ
B เนี่ยสำคัญ
อืม
อีกอันหนึ่งคือกลุ่ม C กับ D อันจะคล้ายๆกันก็คือพวกนี้เป็นพวกที่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิต้านทาน
ค่ะ ค่ะ
ลดสารอนุมูลอิสระอย่างเงี้ยนะคะอย่าง
อืม
D เนี่ยต้องบอกเลยว่าขาดไม่ได้แล้วตอนนี้คุณแนนยิ่งเรื่องของภูมิต้านทานเรื่องของโควิดตั้งแต่เนี่ยโอ้โหวิตามินดีเนี่ยเป็นตัวที่ต้องดูมากๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดีมันก็ยังสำคัญกับเรื่องของผมเหมือนกันืนะ
อ ม
หรือแม้กระทั่งซิงค์เนี่ยเอาพูดอีกแล้วซิงค์
ค่ะ
D ซิงค์ C เนี่ยพูดอีกแล้ว จริงๆแล้วมันเป็นตัวสำคัญมากๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของร่างกายแล้วมันก็ส่งผลไปถึงภูมิต้านทานของร่างกายด้วย
ค่ะ
อย่างที่หมอบอกว่าเมื่อไหร่มันมีการอักเสบขึ้นมาอักเสบเท่ากับแก่อักเสบเท่ากับเสื่อมแต่ว่าการอักเสบเนี่ยคนมันมองไม่เห็นนะรู้อีกทีก็เป็นนู่นเป็นนี่แหละงั้นตัวที่ไปช่วยในเรื่องของการสร้างพลังงานของร่างกายให้มันซ่อมเซลล์อันนี้คือสำคัญเราพูดกันไปหมดละ
อืม
แล้วก็ตัวที่ต้านการอักเสบที่สำคัญอย่างนั้นคือโอเมก้าสาม
ค่ะ
สมมติว่าเราต้องการหวังในเรื่องของต้านการอักเสบแล้วก็ไปดูว่ามี อี พี เอ เท่าไหร่จะไปดูจำนวนมิลลิกรัมของโอเมก้าสามอย่างเดียวไม่ได้
อืม ค่ะ
ต้องดูหลายๆอย่างมากๆว่าอันไหนคืออะไรเอามาแก้อะไรนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มพวก catalase enzyme นะ catalase enzyme นี่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงมาก่อนแต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญในการ
ค่ะ
เป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งเอามาไว้จัดการกับพวกสารอนุมูลอิสระที่สร้างขึ้นมาอย่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เราใช้ในการบลีชสีผมเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็คือหนึ่งในตัวของสารอนุมูลอิสระ
อื ม
นั้นเขาก็จะมีพวก catalase enzyme อะไรที่ร่างกายมันสามารถสร้างได้เองก็ได้นะคะ เอามาจัดการกับไอ้พวกสารอนุมูลอิสระพวกนี้
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าเราอะ สามารถที่จะดูแลตัวเองโดยรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปได้
อืม
จริงๆเราก็ดูจากอาหารที่เราพูดกันตลอดว่าเอ้ยคุณให้ทานผักผลไม้ให้เยอะขึ้นอ่ามันช่วยได้นะคะผักผลไม้หรือชาเขียวหรือน้ำมันมะกอกนะกลุ่มพวกนี้ก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง หรือปลาที่มีโอเมก้าสามอย่างเงี้ย อะไรที่จะไปทำลายระบบไหลเวียนของหนังศีรษะยกตัวอย่างเช่นบุหรี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
โหบุหรี่เนี่ยไปทำลายทำให้ระบบไหลเวียนไม่ดีอันนี้เราก็ไม่เอา
ค่ะ
หรือว่าเป็นอาหารของใต้อย่างเช่นพวกใบแกงใบกะหรี่
ค่ะ ค่ะ
ใบหมุยนะคะเป็นอาหารของทางใต้ซึ่งจริงแล้วก็เป็นทางฝั่งของอินเดียด้วยซื้อกลุ่มพวกนี้มันก็จะช่วยในการลดสารอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดปัญหาผมหงอกก่อนวัยได้
ค่ะ ค่ะ
ชาดำก็ได้มะระขี้นกก็ได้กูสเบอรี่ก็ได้เนี่ยื
อืม อ ม
เนี่ยอาหารพวกนี้เราก็อาจจะทานให้เยอะขึ้นมันเป็นอาหารจากธรรมชาติซึ่งช่วย anti aging
ชะลอ อา
ช่วยชะลอวัยเป็นสาร
ค่ะ
antioxidant ซึ่งมันก็จะช่วยในเรื่องของผมได้อืม
นี่ใครที่ไม่อยากผมแก่ก่อนวัยนะคะคือไม่มีใครอยากแก่หรอกเนาะก็สามารถหาอาหารแบบที่คุณหมอแนะนำมารับประทานกันได้ส่วนถ้าอยากจะทานวิตามินเสริมเข้าไปคุณหมอแนะนำทุกครั้งว่าควรเจาะดูก่อน
อืม ใช่ใช
เราขาดตัวไหนเราถึงควรจะเสริมตัวนั้นเข้าไปนะคะอ่ะก็ดูแลกันเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าดูรายการเราก็จะได้ข้อมูลดีๆไปดูแลกันอย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ
่ ถูกค่ะใช่ อืม ค่ะ
สัปดาห์หน้าคุณหมออัจจิมาจะชวนพวกเราคุยเรื่องไหนกันอีกก็กลับมาติดตามกันได้ถ้าทาง Nation ที วี ก็ทุกวันอาทิตย์แบบนี้บ่ายโมงตรงค่ะหรือใครอยากจะดูรายการย้อนหลัง YouTube Channel เราก็มีนะคุณหมอเนาะ
โอ้เราทำมาเกือบสิบปีแล้วคุณแนนเพราะฉะนั้นว่ามันมีน่าจะประมาณแบบสามสี่ห้าร้อยตอนเยอะมากๆค่ะ
ค่ะ ก็ไปติดตามกันได้ค่ะฝากกด subscribe ด้วยนะคะในรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ